Northernland and House Chiangmai วันนี้เราจะมานำเสนอขายบ้านสวยทำเลดีท่ามกลางธรรมชาติ อยู่โซนสันป่าตอง ใกล้กับเส้นเลียบคลองชลประทาน เดินทางเข้าเมืองสะดวก บ้านหลังนี้ทำเลดีสุดๆเลยค่ะ ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและติดกับลำเหมืองอีกด้วยค่ะ โดยมีขนาดที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านมากถึง สามร้อยแปดสิบหก ตารางเมตร มีประตูทางเข้าด้านหลังบ้าน สามารถจอดรถได้มากถึง สิบ คันเลยทีเดียวค่ะ ลานจอดรถปูด้วยบล็อกหกเหลี่ยม ด้านข้างยังมีถังเก็บน้ำขนาด สองพัน ลิตรให้อีกด้วยค่ะ มาดูส่วนของหน้าบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้มาพร้อมกับสระว่ายน้ำขนาดกว้าง สี่คูณห้าคูณสิบสอง เมตรเลยทีเดียว และจัดทำส่วนของสระน้ำแร่ไว้ให้อีกด้วยค่ะ ลานหน้าบ้านปูหญ้าเทียมไว้สำหรับวิ่งเล่นหรือออกกำลังกายพร้อมชมวิวพระอาทิตย์ตก โซนนี้ของสันป่าตองเวลาพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูส่วนของด้านในตัวบ้านกันบ้างนะคะ บ้านหลังนี้มีอยู่ด้วยกัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ จุดนี้เป็นส่วนของโซนรับแขกค่ะ ผนังกระจกมองเห็นวิวด้านหน้าบ้านและสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจน ลักษณะบ้านเป็นปูนเปลือยสลับอิฐบล็อก ส่วนนี้ได้ติดตั้งแอร์ขนาดใหญ่ไว้ให้พร้อมใช้งานค่ะ เจ้าของบ้านเดิมเป็นชาวต่างชาตินะคะ ทำครัวแบบฝรั่งไว้ให้ built-in ครัวได้หรูหราเอามากๆเลยค่ะ ส่วนที่เป็นไม้ก็จะเป็นไม้แท้ทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านไว้ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ ถัดจากครัวฝรั่งก็จะเป็นห้องเก็บของ ติดกันจะมีห้องน้ำสำหรับไว้รับแขกหนึ่งห้อง ชั้นล่างมีหนึ่งห้องนอน โดยสามารถเดินจากห้องนอนเปิดไปเล่นสระว่ายน้ำได้เลยนะคะ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวและอ่างจากุชชี่ขนาดใหญ่ แถมห้องนอนยังแบ่งโซนเป็นห้องสำหรับนั่งทำงานให้อีกสองห้องเล็กด้วยค่ะ ส่วนของชั้นสองนั้นจะมีอยู่สามห้องนอนค่ะ โดยลักษณะแต่ละห้องนั้นก็จะทำเป็นชั้นลอยไว้ให้ มีบันไดเหล็กไว้ขึ้นไปยังบริเวณห้องนอน โดยทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวพร้อมอ่างอาบน้ำไว้ให้ทุกห้องค่ะ ห้องน้ำจะดีไซน์ไว้คล้ายๆกัน ส่วนของห้องนอนชั้นลอยก็จะมีขนาดกว้างขวาง มีหน้าต่างกระจกมองเห็นวิวด้านหน้าบ้านได้อย่างชัดเจน พร้อมติดตั้งแอร์ให้ทุกห้องค่ะ ชั้นสองนั้นจะทำลานกว้างไว้สำหรับกิจกรรมนันทนาการ สนามออกกำลังกาย โดยรอบลานกว้างจะกั้นด้วยรั้วตะแกรงมุมนี้เห็นวิวทุ่งนาได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกสองห้องชั้นสองนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับห้องที่เราได้อธิบายไปแล้วนะคะ เราไปชมความสวยงามของทั้งสองห้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สวยงามร่มรื่นเป็นส่วนตัวทำเลดีๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและทิวเขาแบบนี้ ที่กล่าวมาทั้งหมดเราเสนอขายในราคาเพียง หกจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ และพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ ของทีมงาน Northernland and House Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ